กราบทักทายสบายดีและก็สวัสดีพี่น้องทุกท่าน ที่เข้ามาตามรับชม สบายดีตอนเช้าทุกคน มื้อนี้ก็เปิดคลิปมากกับยูโฮนพี่ทุกคนเลยพอดีว่าเมื่อวานนี้เฮาขึ้นไปใส่กราฟทุกคนขึ้นไปใส่กราฟอยู่ด่านไปแหละขึ้นไปแต่ว่าเฮาบ่ได้นอนใส่เลยแล้วก็ลงมา เพราะว่าบ่มีบ่นอนทุกคนเลยมีบ่อยู่ <laughs> ไป มื้อนี้ก็ขึ้นไปยามกราฟทุกคนแต่ว่าขึ้นไปก็เฮาบ่ได้ขึ้นแต่เช้าหลายทุกคนเลยขึ้นสายได้ ไปกับบ่ทอนมื้อนี้นะไปกับบ่ทอนสองคนเมสเลยบ่ได้ขึ้นนำ
สบายดีทุกคน ขึ้นไปหายามกระแลบทุกคนเลยเดี๋ยวขึ้นไปลุ้นน้ำเดียว มันสิหมานเลยบอทุกคนเลยเมื่อวานนี้นี่ใส่กลับไปประมาณ20 ล้านคน แถมอีก กับดักตูนทุกคนเลยกับดักตูนนี่ ใส่นั่นน่าจะแม่นเป็นบ่ตูนกระติ่งนะทุกคนแต่ว่าบ่มันเจอเพราะว่ามันเป็นคุยลักษณะคุยเก้าเลยนะมันบ่ได้โคตรไหม เดี๋ยวไปลุ้นเดียวกับกระแลบหนูเขาทุกคนเลยไปเซอร์ไม้ไหม้นี่ บอนไม้นี่มันสิหมานหรือบ่เพราะว่าเฮาบ่ได้ขึ้นไปเซอร์อยู่บอนเก้าเด้ไปเที่ยวนี้นี่ไปใส่บอนไม้ทุกคนเลยเอ้าเดี๋ยวจังใดก็ไปติดตามแล้วก็ไปลุ้นน้ำเดียว Let's go ลุย ลุยเอาคือไปซะ ลุยเอายังมีแมปอยู่
อ้ายเดี๋ยว
เดี๋ยวพี่
ถ้าได้ขึ้นไปกระทางเส้นนี้ก็มันสบายแล้วทุกคนเลย
เดี๋ยวว่าแม่เอาไปเดี๋ยวเฮ้ย
เราเฮ็ดงามแล้ววันนี้นะ
ไปดองเขาวะ
เดี๋ยว ทาแป้งมา โถจะหาสาวนะ เอ็ดงาม
โอ้ อารมณ์เป็นตอน
นกโกนตามทางเลยทุกคน
นะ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 จะโป้ยไปละ เฮ้ย
เอาไว้
เบิ่งไป
โอ้ไปแล้ว
ยังยอมเบิ่งไว้เลยนะไว้ เบิ่งได้ไหมเสร็จละโป้ยไปทางนะตัวหน้าตัวไหนนะมามันดักบุญได้แล้วดองครับ
เอ้ยโห <laughs> นกโกดทุกคนเลย เอา
คนนั้นใจมันแข็งคนมา หนาวได้ หนาวขนาดทุกคนเลย มาพี่ยังหนาวอยู่มาแต่เช้านี่ได้สายปะ หนาวหนาวหนาว ตัวยักษ์ก็เป็นขโมย ว้าว
เอาฟังตัวลองให้ รถไถชาวบ้านเพิ่นมาคนมันทุกคน
แต่บ้านเพิ่น บ้านสวมมั้ง
อ๋อ
เดี๋ยว
เออบ้านเฮา
เฮ้ย เอาน้อยเล่นนะ
<laughs> เธอว่าใช่ทุกคน
อ๋อหายห้าง บ้านเจอวะ
อืม <laughs> บ้านเรา
หายกันใช่ไหม เสียงดังเลย
ถ้ากว่าเดียวกันนั่นแหละ
เอาหายเดียวกันดิ
อืม
หายค่อยซะ
เราแต่เรากายลงไปพุ่น
ต้องถือกินดิพี่เฮ้ย
ก็สิฮอดอะไรทุกคนเลย ก็สิฮอดไฮนะสาวใส่ได้
ต้องลุ้นต้องลุ้นต้องลุ้นได้ โอ้ แผนสัญญานี้นะ
เอารถไปจอดอยู่ไฮนะสาวใส่คือเก้าทุกคน
อะไร มาว่านนี่แหละทุกคนเอ้ย
จักสิมาหรือบ่มาแล้วบ่เคยมาเจอทางนี้ซ้ำ
ต้องลุ้นต้องลุ้นทุกคนเลยลุ้นมันเดี๋ยวนี้แหละ
ลุ้นทางผู้ส้มลุ้นทางผู้ยาม <laughs> เออ
อันนี้แค่ทางไม่ได้
เออทางนี้ดิ
โอ้
กดมันแล้ว
โยโยโย
เอาไก่โฮมอะไรนะ
เอาข้างนอกนี่พี่นะขึ้นไหม
เอาก็นอนอยู่พี่ เอาก้นมันแล้ว <laughs> เนี่ยค่ะนี่เนี่ยถอยหลังมา รถแจกเอากระต้าเอาเลยทุกคนเลยกระต้ามันจี้ โอเค
ซื้อของไหม ปืนกันนะพี่เฮ้ย
ไปมาฮอดแล้วกะเอาเฮ้ย เบ็ดเด้
ไปส่งตัวนะ
ไปหอนปะ ไปทุกคน มาฮอดแล้วกลับไปพักเลยนะไปเลยเพราะมันสายแล้วมาฮอดพี่แล้วกะ
ลุ้นนะ
มื้อนี้นี่บ่ทอนเอาอาวุธนำได้ทุกคน ว่าไปเมื่อวานไปเห็นนก <laughs> คือสิดาจะจ้อย
อย่าเยอะมาทอด อย่าเยอะมาทอดโทษเลย
ฮะ
อย่าเยอะมาทอดโทษว่า
พี่วะ เยอะเยย <laughs> นกเยอะเยยมีอาวุธ ไปเอาไปลุ้นนกกัน
เห็นไหมมากระดูกให้นะพ่อจะเห็น
ไป เอา ซื้อเช้า
นี่มา
<laughs>
พ่อเดียว ไปแล้วนะมันเห็นนะเสียใจ
ด่างแรก ถ้าว่าเลยเห็นว่ากระดูกละเสียกับบุญห้ามเลยแล้ว
ดีนะมันชื่อไหนนะ
มาถือปะ มาถือสามทุกคนทุกวินเนอร์ ด่างแรกกับประมาณสำนัก
น้อยนะ
ไปตาอยู่บนได้ทุกคนเลย
ได้นะมากระดูกทำขนาดมาเชื่อมากระดูกยังมีชื่อเลย มีหนูละ กับตู้นี่เป็นแต่ทื่อว่าแสเนาะ <laughs> แบบอันเขาเจ้าบ่คอยเสิร์ฟมากระดูกทุกคนเลยบ่ทอดก็เลยลองมาใส่เบิ่งแถวนี้นะ แต่ว่าไฮนะสาวแอนี่ มีทื่อแล้วทุกคนมีคอยมันเจอไปเลยแบบนี้ใช่ เดี๋ยวพยายามมันกับตู้นทุกคนตัวหน้าเนี่ยบ่ทอดใส่กับตู้นเป็นเมื่อวานนี้ ຢູ່ໂກນແທ້ ຢູ່ໂກນ ເຂົ້າເບິ່ງ ເຂົ້າເບິ່ງເລັວໆ ເຮັດ ຈະເອ ຮະ ບໍ່ຖື
ເວົ້າເລີກກັນໜ້ອຍ
ຟ້າຢູ່ໂກນບໍ່ໄດ້ກັນເຮີ້ຍ
ເອົາເຮີ້ຍ
ຮະ
ແລ້ວມາເລີຍ
ມາລັນລະ ເອົາຄືເຮົາເນີ ເຮີ້ຍ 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 ຍອມດູ
ພະຍາຍາມ
ຮະ
ພະຍາຍາມ
ໄປ ພະຍາຍາມ
ເອົາ ພະຍາຍາມມັນເປັນ
ກັບຕູ້ນທຸກຄົນ ກັບຕູ້ນ ຕົວໜ້າ ຕົວໜ້າ ຄຸມຕົວໜ້າ ຕົວໜ້າ
ອັນວະ
ເອີ ຊື້ໄປດູ ໄປ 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 ມາ FC ໄປ ຂໍຍອມ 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 ໃຫ້ຄອຍເປີດມັນໄດ້ ຄອຍສະມັນ ມັນຕ້ອງລຸ້ນເລີຍ ຫຼານບໍ່ກະແລັບຖອຍເນາະ ກັບຕູ້ນທຸກຄົນ ຕົວແລກ ເສື້ອເທື່ອແລກຂອງປີທຸກຄົນເອີຍ ເຮັດ ບໍ່ຖືກຕູ້ນກໍດີ ແມ່ງ <laughs> ແລ້ວຖືຊ້ຳແອ ຄືດິນເຈື່ອນຊ້ຳເຮີ້ຍ ຫຼານແຕ້ມນັ້ນນະ. ເອີ ມາບໍ່ເຮີ້ຍ ຍັງເປັນບໍ່ຍື່ນເລີຍ. ບໍ່ຖືກທຸກຄົນເອີຍ ບໍ່ຖືກເລີຍ ຢາມກັນເລີຍ.
ໂອ້ຍ
ໄປ ໄປ ຍັງໄວ້ໄດ້ ໄປຊື້ທາງຕົວ ບົນພຸ້ນພີ້
ບົນມາ. ເສື້ອເຊຍ
ຮະ
ເສື້ອເຊຍ
ເສື້ອໜ້າໆ ຫັ້ນແຫຼະ. ໂອ້ຍ ເວີຍກະແລັບເຮີ້ຍ ໂອ້ຍ ເວີຍກະແລັບ ເວີຍກະແລັບ ທຸກຄົນ ກະແລັບເຫັນແລ້ວນະ ຮຽບຮ້ອຍ ນີ້ໆ ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ
ເຫັນແຕ່ພວກກະດູ
ນີ້ໆໆ ກະຈອດເລີຍ
ອໍ ໂອ້ຍ
ມາດູ
ຈັບຂ້າງມັນເລີຍ
ຖືແຕ່ວ່ານນີ້ນີ້ນະ
ຈັບຂ້າງມັນ
ຖືຄໍນີ້ນະ ຖືກະໂຕໄປນະ.
ເອົ້າ
Yes ໄດ້ແຕ້ມໜຶ່ງຄົນ.
ຮະ ໜັງເວີຍ ໜັງເວີຍ ຄົນນະ
ເອົາ ມົດກິນເດ້
ມົດຄືໜັງຂຶ້ນນີ້ລະພີ່.
ເອີ ມົດກິນນະ ນະ ມົດຈອກ ດຶງກໍ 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 ໄດ້ແຕ້ມໜຶ່ງທຸກຄົນ ມາແລ້ວ ແຕ້ມແລກ ດຶງເຈ້ຍ ງ່າຍຈຸດໄດ້ ແລັບ ດຶງແລັບເອົາໄດ້ ດຶງ ດຶງ ເອີ
ຫາກໍໄດ້ຕົວແລກທຸກຄົນເລີຍ
ມາແລ້ວ
ນີ້ ຫາກໍໄດ້ຕົວຈ້ອນຕົວໜຶ່ງ
ຕົວກະຈ້ອນ.
ຍາມລະສາມຫຼັງທຸກຄົນເລີຍ. ວັນນີ້ຊິເຮົາໄປຫາຢາມຫຼັງຢູ່ໃນຖ້ຳເລີຍ. ຫາ SaoAir ເພິ່ນໄປຢາມເບິ່ງອີກກ່ອນ. ຫາກະໝານແຕ້ມແລກທຸກຄົນເລີຍ. ໄດ້ໂຕກະຈອນນະມື້ນີ້. ອັນນີ້ ນີ້ແຫຼະ. ເຂົ້າໄປ ເຂົ້າໄປຫາຢາມເດີ ເຫັນເກມຍັງຍອມນະເຮີ້ຍ ມັນຕ້ອງລຸ້ນໄດ້ໄໝ? ແຕ່ນີ້ເວີຍ ໝາໜູແຄ່ໄຫນເນາະ? ຮະ? ໂອ້ຍ ເປັນເລີຍວະ ໝໍຖືທຸກຄົນ ຖືຊະເມີຍ ບໍ່ຖືທຸກຄົນເລີຍ. ຫຼັງນີ້ SaoAir ໃຫ້ວ່າທອນເຮົາໄປຢາມທຸກຄົນ. ຢາມດູ ຢູ່ໂຄໂພນ ບໍ່ທອນເຊີ ຢູ່ໂຄໂພນຫຼັງນີ້. ໂອ້ຍ ເກີ ບໍ່ຖືເລີຍ. ໂອ້ຍ ພາດຫຼາຍຫຼັງແລ້ວນະ ບໍ່ຖືຫຼັງນີ້ນະ. ເລີກສະເປນແທ້ໃດນະ ໃຫ້ນຳມາກິນບໍ່ຈັກ SaoAir ຍັງເສົາຢູ່ບໍ່ເຮີ້ຍ? ໂອ້ ແຄ່ນີ້ໄດ້ ສອງຫຼັງນີ້ຄືເດັ່ນ. ທຳໄມລະ? ໂອ້ ບໍ່ຖືຊະທຸກຄົນ. ໄປ ໄປ ຕໍ່ເລີຍ. ບໍ່ຖື ມີແຕ່ລັນຢ່າງດຽວເລີຍນີ້ເຊີ. ຫຼັງຕໍ່ໄປ ຫຼັງຕໍ່ໄປ ໃສ່ ຮະ? ຄືເກົ່າອີກລະ. ເມື່ອຍເດ້. ຖືເວີຍ ລູບທາງໜ້າໄປ ຍູມາກະດູກລະໄປ. ເສ ໄປລຸ້ນ ເໝິດຫຼາຍຫຼັງ
ໜ້າຈະລຸ້ນ
ເໝິດຫຼາຍຫຼັງແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ.
ດູລະ ດູເລີຍ ຖ້າໄປແລ້ວຄືໄປກາງເນາະ.
ຄືເກົ່າ ຫຼັງເດີ ຄືເກົ່າທຸກຄົນເອີຍ. ນີ້ຄືກັນ ນີ້ກັນເນາະ. ອໍ ໂຕ ໄປຮອດ 10 ບໍ່ SaoAir ກໍໄດ້ພໍນະ. ຮະ นะเส ไปแล้ว
นอนนอน
<laughs> นะเส ตายจะบ่ เป็นตลาดจะบ่เส จำไหม เป็นแต่ไม่จำบ่ทึกเลยทุกคนเอ้ยหลังเลิกกันดิ หลังเลิกกันทุกคนเอ้ย กันเมิดเลยอันนี้นี่ คือกันเมิด บ่ทึกเลย ก็ไหนวะ มีโกนที่หลังนี่ได้ หมอแสเอ้ย ขนาดอยู่โกนได้ได้ยังบ่ทึก
เป็นเนาะ
หึ
มันเป็นนั่นเนาะ
เขามายามแต่เสาโพดหอใช่
เกี่ยวเด้อ
นี่
มันเสิร์ตตะเว้นได้ว่านี่จ้ะ
มื้อนี้มันเอากินแต่ว่า คือโหด
สาย
สมอย บ่ทื่อเด้อ สองหลัง บ่ทื่อสักหลังคนอยู่นี่นี่โอ้ยหมดแล้วแบบนี้
เศร้าแล้วบ่ใช่อีกแล้ว
เห็นไหม
ลบลบเพื่อน <laughs> ลุกขึ้นรอบนี้ลุกขึ้นใส่มันรถ
เติมมารถ2 ลิตรทุกคนเลย ถึงมา2 มื้อเลย บ่ได้หยังเลยได้แต่กระจอดตัวเดียว ว่าสิมาหาไม้ไม้เดี๋ยวเลยมาเซอร์ก็มีชื่อซ้ำ ไม้ไม้ก็
มืดยุ่งแบกกับเจ้าอันแล้วเนาะ
ลุ้นแท้
บ่มีกำลังใจจะลุ้นละ
หลังสุดท้ายหลังท้ายสุดทุกคนเลย จะเอสเอส เอส ไอ้ท้าย สมอย เห็นไหม เฮ้ย เอา <laughs> โอ้ยตายตายตาย
เศร้าๆหากินทางน้ำเถอะปะทอน
ว่าต้องเป็นได้ว่าคือพลาดไว้กลับเข้ามานี่
เราแต่กลับทุกคนเอ้ย
สงสัยคือเขาเว้าเลยเนาะ
เนาะ
<laughs>
<laughs> เมื่อหมานทุกคน เมยเลย
กลับไปที่พักของเราไว้บางแก้วก่อน
<laughs> กลับไปที่ที่เราเคยอยู่เถอะ ปะ
ได้แต้มเดียว
มาไหนเลยมัน
เดี๋ยวมีไปเลย
จะไปนั่นแล้วเนาะคือบุกินเนาะ
หยาบน้องยานะ
ยาวมันมีพี่เลย
ข้อสมมติข้อหยาบจากเสาไปเช้าเนาะ
มีแต่มากแล้ว
ไปได้แต่หยาบจากเสา
เนี่ยมีแต่มากดูเลย
มันคือบุกินเนาะ
จังหวะ
มันบ่มีเลยพอจ้ะ
ถ้าพ้นจะพอได้ได้ก็ย่ามาทำไปบ่มีกันมากระดูกนะเดี๋ยวมาลองเบิ่งพัด
ว้าต้องไปดูกระดูกอยู่นี่เนาะ
โหมันกันเนาะดกเจอ
ติดได้
คักกี่แล้วก่อนอันนี้เชอะ มันบอกไงเนี้ย
โหน้อยเลยได้แต่ว่าโดกได้โหน้อยปะเนาะ
มาดู น้อยน้อยน้อยโบราณ
สมพ่อมันถึงได้ โหมันดก โหใหญ่พัดมันบ่หลายปะนะ
โลกน้อย ชื่อฮอตชื่อเลย
ได้แล้วหายนี่
โค้งเลยนะ
ฮอตแล้วแอไปจัดการทุกคนเลย เซฟเมนูเพื่อกินแอมันนี่นะหมานแต้มเดียวเนาะ
หล่น
ฮะ
ฟักหล่น
เราได้ผักหล่นจะได้ ไม่ได้กินน้ำเต้าได้
เสียน้ำละลายยังบ่อิ่มได้สัก
ปิ้งแก้วเอา
วีเกีย
จริงขาแจ้วเนาะ
ปิ้งกระป่นเอา
เราอื้อเลยเว้ย มันมีฮ้อนเนี่ย ไม่อยากให้แกแดดหลายคนรอ
เอาปิ้งก็ด้วยมาดิ ปิ้งกับเขาสิปิ้งกันนี้เลย เพราะว่าเขาน่ะสาวเฮ็ดเป็นเตาห้างแล้วทุกคนเลย เฮ็ดเตาแบบนี้ ย่างไป ปิ้งกระจอนกระปอนสุดๆทุกคนพอทอดโลกข้าวปุ้นเร็วเลย
สักเบื่อได้ไง
เมนูตับคือเก้าทุกคนเลย ไปดูด้วยนะ
ผักหอม ผักหอมเอ ตำมา วันนี้ปลาทอดจัดไป แซ่บ เอาไปแซ่บแล้วสิ เพชรจัดไปลุงขอมาจัดให้สาย
โมเมนลุงเลย
เฮ้ย
โมเมนลุงเลย
เฮ้ยซะ
พอเท่า
หนูไม่เห็นได้ป่ะ
เธอซะ อาการนะ อาการกันน้องเคย
มันต้องเคยได้ ผู้เฒ่าดิ
พอเท่า พี่จ๋า
บ้าอะไร บ้าอะไรแค่นะ
อ่ะ ที่มาซอยกัน กระดูกซีดโง่ ของกัน นั่น น้ามาทุกคนนะ เปิดอามาที่บ้าน
ผู้เฒ่า
เส้นข้าวปุ้นพร้อมนะเชียว
เออมีดิใช้กระปุนนะ
ได้อาหารดีแล้วนี่ใช่เนาะ
เปื่อยอยู่เลยข้าวต้มตะหึงเลย
ส้มตะคืนนี่จ้ะ
นี่เนาะ
อยู่ลาวนะซาซี่ลำกล้องนี่ก็มีนะแปดขั้นหมดเก้าขั้นเลย
ตกเลย SIC มายั่วๆข้าวปุ้นก่อนทุกคน
เยอะๆเออหาเยอะๆเลย
<laughs> บ่ทอดปรุงเรียบร้อยแล้ว แต่มีน้ำอยู่เด้บ่ทอดตำนี่เนาะ
ยังบ่ได้ใช่ไหมเสียบ่มีเด้ มีน้อยไปแล้วเอ
ไปตาไปไหวท่านนี่เชียว
ขอมาจันให้เด้เฮ้ย แซวเจ้าขอมาจันให้นะ
พี่เพิ่มปะ กอง
โถแล้วตัวบนเทาะลงมาเดียว
เราหนูว่าอะไร
มัดเลย
หายาก
หมูห้าวใช่ตับตามตัวมันตัวนี้นะลงไป
เฮาว่าเสือน้ำปลาสิ
มัดเลย ตัวซีมรู้สึกตัวนั้น แค่อยู่
ยกตัวเอาตัวนี้
พี่ระหว่างนั้นกระจอนบ่ว่า
มีตัวกระจอนตัวนั้น
โอเคกินแล้วกระจอนนี่ละ
มา ใส่ เอามาเด้อ
มาเลยท่านยอดเอ้ย
ใส่ก่อนแล้วทางนี้เดี๋ยวบ่
มาก้อนบ่
ลงมือเดียวถ้า
<laughs> ลงสองมือยังเหมือนไหวบ่
เหนียวลึกนะ
มาทุกคนชาติน้ำเดียวบาทดิ
มาได้
แล้วก็เข้าตัวนี้
ตัวนี้นี่ต้มสีโง่เนาะ
เจียวว่ะ
นี่แก้ว
เออมีเจียวผมนะ
มีแต่แนวแก้วจนหมด
เจียวแล้ว ตำมันอันนั้นน่ะ
ฮะกลับมาแล้ว
ตำมัน
แต่เขาพูดนะ
ข้าวปุ้นน่ะ
สดตัวนี้ก่อน
เอาเพิ่มหมดได้ตัวนี้กะ สดโทยนะ
กินทั้งหมดจะไป
ยอมแล้วกูใช้ตัวนั้น
มันมาแล้วกินเลย
อึ่งเนาะ
อืม วิวเหรอ อยู่บ้าน
เมื่อท่านเยอะเมื่อจะบิดพูน3 โมงจะได้เข้า เยอะรีเลย
กินนี่เยอะเข้าไหวตัวนี้นี่กินเลย
กินข้าวหรือเปล่า ฉันดีเขา ฉันดีเขา ดึงน้อยกินมี่เลย
เดี๋ยวนี่เนาะ มักเลย
จอกจอเอาแบ่งก็ได้เดี๋ยว เอานี่ก็ได้
มักเลย ตัวจมเพชรอ่ะ
นะตัวข้าวเหนียวคนนี้
อันนี้ก็ยิวก็ยิว เหนียวยากไหมมันอ่อนเลย
กำลังแกงว่าห้าม
คือออก
แถวนี้นะ
เอาย่าเดี๋ยวนี้บ่เอาขนมบานมาเฮ็ด
มีทางนะ
แค่นี้เลยสงสัยเทพบันวิ่งจอมหาดเห็น
เจ้านั่นเหรอไม่ได้เฮ็ด
แต่เสียงผู้ที่แต่เสียงวันวิ่ง
ทางไปเสื้อเจ้านะไปเฮ็ด
ไปโดนนี้
ขึ้นดีวะ
ข้าวนี่
ว่าเขาแก้เขาภาษีนะเขาแก้ขึ้นมานี่อยู่ไหน
ก็ได้ยินอยู่นะเอามาเฮ็ดทางนี้
ทางหน้าเรามาขายตามมาถึงยาว
พัด
เยอะเยอะ
พุทโธทาง
ผู้สาวก็มาบ่
อ๋อสนุ่มเหมือนกัน
ยิงผู้ชายอะไรนะ
สนุ่มไม่ใช่
แต่ผู้สาวรัดถุงมา
เธอนึงนะ
ก็บ้านบ้านเขามันผ่านบ้านบ้าน
กลางคืนได้ละ มาหุ้มกันอยู่ได้ทางหลวงให้จ่ายหุ้มเงา กันมาแกงเงาเทพระพังเตะ มาเยอะ
มาก้อนเพิ่งไปประท่าน
หากฮอดหันทางนะ
เอานั่งผมนั่งขึ้นมาเลย
อืม
มีหนังมีเดี๋ยวเบิ่งเพื่อกันยังมาแล้ว
เพื่อนหนักไปตื้อด้วยแต่ก็
คนในเนี้ยว้าว
อ่ะทุกคน กินข้าวกินน้ำอิ่มเรียบร้อยแล้ว วันนี้เดี๋ยวสิไปหาปั้นมั่นซอยเขาเจ้าก็จะน้อยนะ รถไถหนึ่งนะ ปั้นแล้วก็สิกลับบ้านทุกคนเลย เพราะว่า มาเซอร์กระแลบอยู่พี่กะหมายมัน บ่ทื่อทุกคนเลย บ่แพ้เซอร์ทั้งเขตทั้งเฮาไปเซอร์ซ้ำนะ ว่าสิลองเป็นหมายนะแต่ว่ามาทางพี่บ่ทื่อ เดี๋ยวเบิ่งกันแหละทุกคนเลยเมื่อบ้านแล้วก็มือสักเลิกก็จะขึ้นด่านพุ่นละบอนเฮาเคยขึ้นมาแล้วนะก็ขึ้นนะพุ่นนี่ยังได้กินปูกินปลาได้มาทางนี้บ่ได้มีอย่างเลยนะ เอาเดี๋ยวคลิปนี้สิขอปิดไว้สักนิดก่อน ก่อนอื่นกะขอบอกเจอแม่พี่น้องท่านที่มาติดตามมาเป็นใจให้นะพอการในคลิปต่อไปสบายดี